สวัสดีครับผมหนึ่งวรกรวงศกรเมืองนะครับเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาเพาะกายนะครับสำหรับตำแหน่งที่ผมเคยได้รับมานะครับในการแข่งขันกีฬาเพาะกายก็ได้แก่นะครับแชมป์ประเทศไทย 2 สมัยนะครับปี 2554 แล้วก็ปี 2555 ครับและสำหรับตำแหน่งในระดับนานาชาตินั่นก็คือแชมป์เพาะกายระดับเอเชียปี 2554 นั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีรวมถึงเทคนิคต่างๆนะครับที่ใช้ในกีฬาเพาะกายนั่นเองนะครับเรามาเริ่มต้นด้วยเทคนิคแรกนะครับนั่นก็คือการ ยืดหยุ่น หรือการ stretching นั่นเองครับ สำหรับนะครับการ stretching นี่ครับมีความจำเป็นสำหรับกีฬาเพาะกายรวมถึงกีฬาทุกประเภทเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะฝึกนะครับ โดยการใช้น้ำหนักนะครับเราควรจะมีการ stretching กล้ามเนื้อทุกครั้งนะครับก่อนที่จะมีการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นนะครับกล้ามเนื้อกลุ่มไหนก็ตามนะครับหรือกีฬาประเภทไหนก็ตามนะครับ การ stretching นะครับจะช่วยลดนะครับ การบาดเจ็บในระหว่างการฝึก และอีกข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือเทคนิคการหายใจ หลายๆท่านนะครับยังไม่รู้ว่าการหายใจนะครับในการยกเวทเนี่ย เรามีวิธีการหายใจยังไงครับ จะบอกอย่างง่ายๆนะครับสำหรับการหายใจสำหรับการยกเวทนั่นก็คือ เวลาเราออกแรงนะครับ ให้หายใจออกยกตัวอย่างนะครับถ้าสมมุติว่าผมกำลัง เล่นหน้าอกอยู่นะครับโดยการเบนเพสนะครับ เวลาผมดัน ให้หายใจออกครับ และเวลา ลดระดับเหล็กนะครับ ให้หายใจเข้าครับ เพราะว่าถ้าเรานะครับกั้นหายใจ ในระหว่างการฝึกนะครับก็จะทำให้เกิดการสะสมของคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายนะครับจนเกิดการ วิงเวียนศีรษะหรือเป็นลมได้ และข้อที่3นะครับคือการเลือกน้ำหนักนะครับ และก็จำนวนเซตที่ใช้ในการฝึกเพาะกาย สำหรับการเลือกน้ำหนักนะครับ ให้เราเลือกน้ำหนักที่เราสามารถยกได้8 ถึง 12 ครั้ง โดยที่ไม่โกง คำว่าไม่โกงในที่นี้นะคือ การเลือกน้ำหนัก8 ถึง 12 ครั้งนะครับโดยที่ครั้งที่ 12 นะครับก็จะเริ่มหนักจนยกแทบจะไม่ไหวแล้วนั่นคือน้ำหนักที่ถูกต้อง และนะครับไม่ควรจะใช้น้ำหนักที่มากจนเกินไปจนทำให้ร่างกาย เสีย balance นะครับจนทำให้เราต้องโกงในการยก และจำนวนเซตที่ใช้นะครับเราควรจะยก 3-4 เซตโดยประมาณ อันนี้นะครับเรายังไม่นับเซต warm นะครับที่เราควรจะยกเบาๆก่อนที่จะเริ่มเซตจริงๆนะครับเซตที่มีน้ำหนักสูงสุดเราควรจะยกประมาณ 3-4 เซตด้วยกันครับ และข้อที่4นะครับการโฟกัสกล้ามเนื้อระหว่างการออกกำลังกายนั่นเองครับ สำหรับข้อนี้นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักกีฬาเพาะกายเป็นอย่างมาก เพราะว่าการที่เรายกเวทนะครับ เราจะมีการเกร็งนะครับกล้ามเนื้อแล้วก็เพ่งสมาธิไปที่กล้ามเนื้อที่เรากำลังออกกำลังกายอยู่ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมกำลังบริหารร่างกายโดยการยกท่า bench press อยู่ แน่นอนครับ ส่วนที่ผมต้องออกแรงนั่นก็คือกล้ามเนื้อหน้าอก ฉะนั้นนะครับเราควรจะเพ่งสมาธิไปที่กล้ามเนื้อบริเวณหน้าอก เพื่อให้หน้าอกของเรานะครับ ได้มีการออกแรงอย่างเต็มที่ หลาย ๆ ท่านนะครับที่ฝึกที่โรงยิมนะครับ ยกท่า bench press แต่ไม่ได้โฟกัสไปที่หน้าอกเลยนะครับ ใช้แขนในการยก ฉะนั้นจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกจะทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพเต็มที่นั่นเองนะครับ และนะครับข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับนั่นคือการตั้งใจฝึกอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง เพราะว่าการที่เราจะทำให้กล้ามเนื้อของเรานะครับ พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราต้องมีการฝึกที่สม่ำเสมอนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ การพักผ่อนนั่นเองนะครับ เราควรนอนหลับพักผ่อนให้ได้อย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อวันครับ และข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการตั้งใจฝึกอย่างสม่ำเสมอครับ เพราะว่าการที่กล้ามเนื้อของเรานะครับ จะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง เราต้องมีการเล่นนะครับ หรือการบริหารร่างกายที่สม่ำเสมอครับ อย่างน้อย 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ และที่ขาดไปเสียไม่ได้เลยนั่นก็คือการพักผ่อนครับ เพราะว่าการพักผ่อนจะทำให้กล้ามเนื้อของเรานะครับ ได้มีการฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมง และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับการยกเวทหรือการพัฒนากล้ามเนื้อนั่นก็คือ อาหารหรือโภชนาการนั่นเองนะครับ เราจะเน้นอาหารที่ครบทั้ง 5 หมู่ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยครับนั่นก็คือโปรตีนสำหรับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองครับ ถ้าคุณทำได้ทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมบอกมาแล้วนะครับ รับรองว่ากล้ามเนื้อของคุณนะครับ และรูปร่างของคุณจะพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนครับ